ปราณปริณchannal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ พบกับ
สวัสดี
ช่องปราณปริณchannal นะคะ วันนี้เราจะมาตัดผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้งใครปลูกคะ
หนู
ปลูกไว้น่าจะประมาณ
น้ำ แตงกวา
เดือนหนึ่ง
เอาเลยนะ
ตัดโคนๆนะลูก
หนูตัดไม้เป็น
ฉันขอใส่ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสามเฮ้ เฮ้ หนึ่งสองสาม
โอเค ไหนโชว์หน่อย เอาขึ้นมาโชว์หนึ่งต้นก่อน
ต้นเล็กไอ้ต้นเล็ก
ฉันขอตามหน่อย
จะเอาอีกต้นหนึ่ง
เอาต้นใหญ่ใบใหญ่ๆก็ได้แม่จะเอาใบไปชุบแป้งทอดให้กินอร่อยมาก อันนี้แนะนำเมนูโอ้ไหนโชว์จับดีๆ
ไม่ถอด
โอ้ใบใหญ่มาก
อ่ะถือเป็นถือผักบุ้ง
ไม่
อ่ะไง เก่งมากนั่นแหละหนึ่งสองสาม เก่งมา
เย้เอาปินโชว์หน่อยปินโชว์หน่อย
ก อ่ะถือไปถือ อ่ะหาแม่หาแม่
เย
มาเดี๋ยว้พี่ตัดให้หมดเลย เอาแล้วนะคะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีอีกทำไม
ปินชอบสวัสดีใช่ไหมคะอ่ะไหนโชว์
ตัดมาพร้อมราก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วไงต่อคะ
วันนี้มาทำ
มาทำอะไร
จัดค่ะอันนี้
ตัดอะไรนะ
ผักอะไร
ผักอะไรคะ
งงๆนะ
ตัดผักบุ้งค่ะ
ผัดผักปุ้นค่ะ
<laughs> ผักบุ้งนะคะ อ้าวมาเดี๋ยวเราจะไปทำเมนู ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอด
เดี๋ยวเราจะรีวิวชุบแป้งทอดต่อนะคะ อ่ะปินปานปิน บาย
บายบาย
ไม่ตัด
จุ๊บจุ๊บ
ไปตัดละ
ปราณปริณchannal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ